สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้ไหมเอ่ยนี่ท่านไหนเนี่ยใส่แว่นเนี่ยทุกคนน่าจะจำได้อยู่แล้วล่ะครับ
ฮะ ครับผมก็นายกรัฐมนตรีนะฮะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> นี่ก็พี่โจครับพี่โจภูเก็ต
พี่โจ ครับ
ผมก็คนนัดรู้จักกันดีอยู่แล้วนี่ก็นี่ครับศูนย์ศูนย์สองของเรา
ครับ ฮะ
นะครับพี่ยศ
ยศครับ ยศครับ
ครับ ก็นะครับวันนี้ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเพจนะครับก็
<laughs> ทำยังก็กูเป็นพระ
ไหนๆก็ไหนๆนะครับเรามีโอกาสได้เจอพี่ยศเมื่อคืนนี้ก็ทานข้าวกันนะครับวันนี้ก็โอ้ตั้งใจมาเลยจะมาเจอพี่ยศแล้วก็มานั่งคุยกันเพิ่มเติม
ครับ ฮะ
ก็คำถามที่อยากจะถามแต่เมื่อคืนนี้แหละครับ
ครับ
พี่ยศมาทำมาภูเก็ตทำไมครับ
ว่า ครับ ผมว่ามันดีนะคือไม่ต้องถามอะไรกันเยอะเราเราเราได้คุยกันมาตลอดอยู่แล้วกับพี่ๆพวกเรานะครับคืออย่างนี้ ถ้าเกิดถามผมว่าทำไมผมถึงมาภูเก็ต อ่ามันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่โควิดมันเข้า
ครับ
ใช่ไหมสองปีที่แล้วแล้วพอโควิดมันเริ่มเข้าปั๊บ ผมเองก็ได้จังหวะ ลองดูเว้ย ผมลองดู
<laughs>
เขาบอกว่าธุรกิจอินดีมเนี่ยเกษียณได้
อ่า
เกษียณแล้วเงินมันไหล
อ่า
อ่ะไอเราก็สไตล์แบบนี้ฮะ ขอลองแล้วกันกูไม่เชื่อ <laughs> จริงๆอ่ะผมเชื่อมั่นในในระบบมันอยู่แล้วครับแต่ผมก็อยากจะให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้เห็นว่ามันมัน work จริงหรือเปล่ามันยังได้เงินจริงหรือเปล่าฮะก็เลยลองหยุดไป แล้วก็เออมันก็ได้เงินว่ะครับสองปีที่ผ่านมาผมยังได้เดือนละล้าน โดยที่ตัวผมเองไม่ได้ทำงาน
โอ้โหมันนะครับ <laughs> มันมากเลย
คือ เกือบนิสัยเสียคือไม่ต้องทำงานแล้วเงินเข้านิสัยนิสัยเสียเลยนะฮะมันจะเริ่มขี้เกียจมันจะเริ่มแบบ ลืมคำสัญญา มันจะ <laughs> มันจะเริ่มเริ่มไม่สนใจใครอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยช่วงเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ก็เลยได้มานั่งคิดว่าเออ มันเหงา <laughs> ยังไม่เคยรู้สึกใช่ไหม
ยังครับ
ลองได้เดือนละล้านแบบไม่ต้องทำงานดูติดต่อกันสองปี
<laughs>
แล้วพี่จะรู้เลยว่า
ไม่ได้คุยกับใคร
มันเออมันเหงา มันเหงาฮะมันเหงาแล้วก็ คิดถึงอ่ะ คิดถึงพี่ๆน้องๆเราที่ที่เคยไปเจอกันก่อนหน้านี้เคยกินข้าวเคยไปเที่ยวต่างประเทศเคยไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลย กลับมาทำดีกว่า เออ
มาพา อีกหลายคนไปด้วย
ก็ มันมันเหงา ก็เลยเออตอนเนี้ยเราพิสูจน์ละมันสำเร็จได้มันมี passive จริง แต่ตอนนี้มันยังแค่ไม่กี่คน เผื่อว่าสิ่งที่ผมพิสูจน์มามันจะเป็นแรงผลักดันให้พี่ๆได้ก็เลยเอาตัวเองเนี่ยกลับลงมาในเนื้องาน
ครับ
พอเอาตัวเองกลับลงมาในเนื้องานปั๊บมันก็จะคิดถึงพี่ๆกลุ่มที่เคยทำงานด้วยกันครับ
อืม
ก็เลยวันนั้นพอทางโค้ชพิมพ์นะครับได้ผมผมสอนห้องกลางอยู่อ่าห้องทำตามอินดีมอยู่โค้ชพิมพ์ก็มี Messenger กลับมา
อ่า
ว่าดีจังเลยคิดถึงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ่า
ผมก็ตอบกลับไปทันทีเลยว่าเออผมก็คิดถึงมาก แล้วผมก็ไม่ได้คุยอะไรกันต่อแต่ผมก็หันไปบอกภรรยาเลยว่าไปภูเก็ตกันเถอะ ถ้าคิดถึงแล้วไปหาเลยดีกว่า ครับก็เลยก็เลยวางแผนว่าเออจะมาหาโค้ชพิมพ์มาหาโค้ชนัทมาหาพี่ๆของเราแล้วก็เผื่อมีช่วงเวลาที่จะมาแลกเปลี่ยนกันระหว่างที่ผมหยุด กับช่วงเวลาที่แบบเออผมไม่อยู่พี่เป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ยอดเยี่ยมเลยครับ <laughs>
ก็ ก็เลยอยากมาหาอยากมาเจอเพื่อที่ อีกครั้งหนึ่งที่ผมจะหยุดในอินดีม มันต้องไม่ใช่ผมคนเดียวละ มันจะต้องมีพี่ๆผมมีเพื่อนใหม่
อืม
ที่แบบ ได้มาเกษียณด้วยกัน อยากจะเป็นแบบเนี้ยเฮ้ยพี่คนนัดโค้ชพิมพ์ ไปกินข้าวที่ฮ่องกงเถอะเช้าเนี้ย
โอ้โห
แล้วเย็นเนี้ยค่อยกลับมารับลูก
แล้วบินไปบินกลับนี่ครับ
เออ บินไปบินกลับ
อื
ไปกินข้าวกันใช้ชีวิตแบบอย่างนั้นอ่ะ
ม
แล้วพี่คิดดูดิแล้วถ้าเกิดผมเป็นอย่างนั้นแค่คนเดียว
เหงา
เหงา ยังคนบ้าเลยนะ เหงาคุณยศอยู่ไหนอยู่ฮ่องกงเดี๋ยวเย็นนี้กลับ มันไม่มีเพื่อน ครับคือมันฟังดูตอแหลนะผมเข้าใจ <laughs> ผมเข้าใจว่ามันฟังดูตอแหลนะพี่โจแต่ว่า ผมก็ไม่เคยรวยขนาดนี้ ผมก็ไม่เคยมีรายได้เดือนละเป็นล้านสองล้านแบบนี้ ถ้า ถ้าพี่ได้แบบผม พี่ก็จะรู้สึกแบบผมแหละผมเชื่อ พี่อยากจะพาคน ให้มาสำเร็จด้วยกันพี่อยากจะเจอคนที่คุยภาษาเดียวกัน
ครับ
เจอรถ chopper ขับผ่าน ฮาร์เลย์ขับผ่านอยากได้
ก็ไปซื้อเลย
ถามซื้อ
ครับ <laughs>
นั่นอ่ะชีวิตอย่างนั้นอ่ะเออไม่ใช่แบบเท่าไหร่อ๋อเดี๋ยวกลับไปเก็บตังค์ก่อนนะ มันจะไม่ใช่อย่างนั้นเลย คือพี่อยากได้อะไร พี่ได้มันลูกพี่อยากได้อะไรลูกพี่อยากเรียนอะไร มันไม่เกี่ยวกับเงินในกระเป๋าเรามันเกี่ยวกับเขาอยาก
อื้อหือสนุกเลยครับเนี่ย
หรือเปล่า เออ มันแล้วมันมันปลดล็อกหมดเลยนะฮะ ตอนนี้ เราให้ลูกเราเรียนตามที่เรามีตังค์
ใช่
แต่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากเรียน
อ่า
บางทีเขาอาจจะไม่บอกเราก็ได้ว่าเขาอยากเรียนอะไรเพราะเขาก็เกรงใจเราอยู่ ไม่รู้อ่ะผมก็เลยมีความรู้สึกว่า ของผมมาได้ละ ลูกอยากเรียนอะไร อยากไปออสเตรเลียไปดิ อืม ลูกอยากไปทำอะไรไปดิ เรียนดิไม่มีปัญหา
ไอ้ ไอ้แบบนี้ครับสนุกแบบนี้โอ้โหพลังใจมาเต็มเลย
เต็มที่ ใช่ไหม ครับ
อินดีมให้ได้ครับพี่พี่ยศเป็นตัวอย่างชัดเจนมากๆเลย
ก็เลยนั่นแหละฮะก็เลยก็เลยโผล่หัวออกมาจากหลุมอีกทีหนึ่งแล้วก็โผล่หัวมาอยู่ภูเก็ตเนี่ยแหละครับ ว่าทำไมที่พี่นัทถามว่าทำไมผมมาภูเก็ต ก็มาพาพี่ๆสำเร็จ แค่นั้นเองฮะเผื่อว่าจะเป็นพลังได้ส่วนหนึ่งเผื่อว่าจะเอาสิ่งที่ผมได้สัมผัสมาตลอดช่วงระยะเวลาเนี้ยเป็นกำลังใจให้กับทั้งโค้ชทั้งอาจารย์ทั้งครูในทีม
ครับ
ทั้งคนใหม่ทั้งคนเก่าอ่าอย่างพี่โจนี่ผมก็เพิ่งได้เจออ่าแล้วก็โหได้รู้นี่พี่ชายของ
เพราะฉะนี้
อ่าโค้ชชนิเออเพิ่งได้เจอเลยนะแล้วพี่ชนินี่คุยกับผมบ่อยมาก ฮะคือแบบเออมาสำเร็จด้วยกันนะครับให้การมาครั้งนี้มันเป็น
จุดเริ่มต้น
เป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
เป็นนิมิตหมายที่ดี ครับ ประมาณนั้นถามนิดเดียวผมตอบยาวมากเลย
โอ้ยก็คุ้มเลยครับคือพี่ยศตอบตอบจนครบจนคุ้มนะครับก็ในเพจเราก็มีการไลฟ์อยู่บ่อยๆนะครับแต่วันนี้จะได้พลังที่นะเขาเรียกว่า
ฮะ
พลังที่สำเร็จจริงๆอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็เอาแบ่งปันนะครับพี่ยศบอกแล้วว่ามาสำเร็จเถอะสำเร็จแล้วมันสบายนะจะมีชีวิตแบบที่พี่ยศมีเนี่ยอยากจะแบ่งปันถึงเวลาพี่ยศลงมาแล้วที่จะมาพาทุกคนเนี่ยไปดูด้วยกัน
ใช่ เนี่ยถามพี่โจดิว่าพี่โจได้เจอผม ในพื้นที่ของพี่โจอ่ะพี่โจรู้สึกยังไงอ่ะ
อ่า
ดีใจมากๆเลยครับ
ใช่ไหมคือปกติเห็นมันแต่ในใน YouTube
ใช่ครับ ในใน ถูก
อยู่อยู่อยู่แต่ใน Facebook อะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
นั่นแหละฮะคือผมก็อยากมาให้พี่เขาดีใจเอออยากจะมาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเพื่อนใหม่แล้วนึกภาพแบบเดียวกัน วันที่พี่สำเร็จวันที่พวกพี่สองคนสำเร็จ แล้วลงไป หาทีมงานอะ ทีมงานจะดีใจขนาดไหนอะ
ใช่
เออ นั่นนะความสุขเรา
ครับไปอยู่ข้างๆกันเอาว่ามาเลย
ครับ เออ กินข้าว
เออ
ไม่ต้องประชงประชุมอะไรก็ได้มากินข้าว
อ่า
เออมาสนุกมีความสุขกัน ประมาณแบบนี้ฮะ
ครับ character อินดีม
character
<laughs> เคยดีครับ
character อินดีมครับก็ สำหรับ
มีมี
สำหรับใครนะฮะที่แบบได้มีโอกาสติดตามเพจนะครับติดตามเพจแล้วก็มาเจอไลฟ์แบบนี้แล้วรู้สึกว่าเออ อยากจะอยู่ในครอบครัวเดียวกันมันยากไหมมันทำยากไหมมันต้องใช้ความรู้ความสามารถระดับไหน ครับต้องหน้าตาดีแค่ไหน
<laughs>
ดูนะฮะหน้าตาไม่ต้องไม่ต้องหล่อแบบผมเนี่ยก็ทำอินดีมได้เห็นนะเห็นนะฮะคือทุกคนทำได้หมดครับไม่ว่าพี่จะเป็นเพศอะไร การศึกษาสูงแค่ไหนมีต้นทุน มาจากไหนไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่สำคัญสำคัญคือ อยากได้อะไร
อืม
ครับ ผมเชื่อว่าแทบทุกอย่างอินดีมจัดให้ได้ ขอแค่ลงมือทำนะครับและสำหรับแฟนๆที่ได้มีโอกาสติดตามเพจของทางโค้ชพิมพ์โค้ชนัทนะครับก็เป็นกำลังใจให้ฮะให้มาประสบความสำเร็จด้วยกันนะครับเข้ามาสัมผัสกับพวกเรานะครับสัมผัสกับครอบครัวอินดีมเป็นธุรกิจที่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับเราเป็นแบบนี้ตั้งแต่ทีมผู้บริหารละ นะครับก็ยินดีต้อนรับ
ชัดเจน ครับก็ชัดเจนครับพี่พี่มีท่านไหนอยากถามอะไรไหมครับมีไหมพิมพ์คำถามมาได้เลยนะ ถ้ามีคำถามตรงนี้อยู่กับพี่ยศแล้วครับก็
สวัสดีค่ะ เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากเลยครับ สวัสดีค่ะคุณยศกูไม่รู้จะตอบยังไง ครับก็เอาไว้ได้มีโอกาสนะครับเผื่อใครที่เข้ามาดูย้อนหลงย้อนหลังนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันเส้นทางที่จะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จร่ำรวยในโลกนี้มีหลายเส้นทางมากครับ เช่นเดียวกันอินดีมก็เป็นหนึ่งในเส้นทางนั้นนะฮะอย่ามองข้ามมัน เพราะว่าเส้นทางที่ชื่อว่าอินดีมไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ
ใช่เลย
ฝากไว้ด้วย
รุ่นพี่ก็ถางทางกันมาเยอะแล้วมาเดินมาวิ่งเอาเลย
เออทางเรียบๆแล้วฮะ นะก็เอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับเผื่อมีโอกาสจะได้มารบกวนในไลฟ์ของโค้ชพิมพ์โค้ชนัทกันอีก
โอเคเลยครับ
เนาะ โอเค
ขอบพระคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณพี่โจครับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ